สวัสดีค่ะวันนี้แม่โบมากับน้องมาลีนะคะพี่จ๋ารู้ไหมคะเวลาแม่โบจะเลือกอะไรให้กับน้องเนี่ยแม่โบต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับน้องค่ะแม่โบมั่นใจ Auswelllife DHA ตัวนี้ละค่ะทำไมถึงมั่นใจก็เพราะว่าช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองบำรุงสายตาแล้วก็พัฒนาระบบประสาทนะคะทำให้น้องเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นจดจำสิ่งต่างๆได้มากขึ้นอีกด้วยละค่ะตัวนี้เนี่ยนะคะจะเหมาะกับเด็กอายุ2ขวบขึ้นไปค่ะวิธีรับประทานก็ง่ายค่ะเจาะแล้วก็ทานได้เลยนะคะรวมไปถึงในเรื่องของรสชาตินี่ต้องบอกเลยว่าอร่อยมากไม่คาวอีกด้วยค่ะสำหรับคุณแม่ที่อยากจะรับประทานก็สามารถทานได้นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ที่เตรียมตัวที่จะตั้งครรภ์หรือคุณแม่ที่อยู่ในระหว่างการตั้งครรภ์หรือว่ากำลังให้นมบุตรอยู่ก็สามารถทานได้นะคะช่วยในเรื่องของเด็กสมาธิสั้นแล้วก็ป้องกันโรคอัลไซเมอร์อีกด้วยนะคะแม่รู้อย่างนี้แล้วคุณแม่ท่านใดที่อยากทานก็สามารถไปหาซื้อทานได้นะคะ Auswelllife DHA เยี่ยมจริงๆค่ะ
เย้เย้เย้